สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ วันนี้ พาทุกท่านมาดู ต้นวาสนาครับต้นใหญ่มากนะครับเราปลูกไว้หลายปีแล้ว วันนี้ ก็ยังหนักใจครับว่าจะปรับปรุงแล้วก็แต่งกิ่งเขายังไงดี เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าเราพอที่จะทำอะไรสำหรับต้นวาสนาต้นนี้นะครับเราปลูกไว้ใช้กิ่งปลูกนะครับแล้วเขาก็แตกกิ่งขึ้นมา เต็ม หลายกิ่งนะครับแล้วกิ่งเขานี้ก็ แตกต่ออีกหลายช่วงครับ ใบหนา ต้นสูง โดยเฉพาะ กระถางเขาใหญ่ครับไม่สามารถที่จะยกไปโน่นไปนี่ได้ วันนี้ก็เลยจะต้องตัดทอนเขาแล้วก็ลองแต่งเขาดูว่า เราจะเริ่มต้นตรงรายละเอียดโครงสร้างของกิ่งเขาก็
มาดูไหนดี
ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าสมบูรณ์ แตกสาม ข้างล่างนี้ก็ โอเคขั้น แรกนี่เราคงจะต้องเปิดใบออกไปก่อน จะตัดให้ขึ้นใหม่ เป็นบางส่วน อีกบางส่วนก็จะคงเหลือไว้ เดี๋ยวลองดูนะครับเอาใบออกก่อนนะครับ
จะลองตัด
เพื่อที่จะ ได้เห็น โครงสร้างของ ลำต้นข้างในเขา แล้วค่อยมาตัดสินใจอีกทีนึงครับว่าเราจะ จะจะตัดกิ่งให้เขาแตกกิ่งใหม่หรือว่าจะเอาอย่างนี้ ลำต้นครับ ตัดจนไปถึงยอดแล้ว ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ ดีด้วย อย่างนี้ไม่สวยแน่ครับตัดเพื่อที่จะให้เขา แตกกิ่งใหม่ลักษณะนี้ เดี๋ยวจะต้องตัด ก็จะได้อย่างนี้ครับ ที่เห็น อันนี้ก็จะปล่อยเขาแตกยอดใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็ลดหลั่นกันหน่อยสั้นสั้นได้ก็ระดับนี้ ทำเป็นสามระดับ อันนี้ด้วย ที่เหลือ ปล่อยไว้เหมือนเดิม โอเคครับ สำหรับต้นวาสนาต้นนี้ก็ ปรับปรุง แต่งกิ่งให้เขา ก็ได้ประมาณนี้ ส่วน สามต้นนี้ จะเอาไปชำเรียบร้อยครับในการตกแต่ง
ก็เรียบ
กิ่งของวาสนา ก็ได้ประมาณนี้ ง่ายๆครับ ถ้าเขา แตกต้น ขึ้นมาใหญ่ขนาดนี้แล้วปล่อยไว้ก็ไม่สวยงามเราก็ต้องแต่งใหม่ เพื่อให้เขาได้แตก กิ่งลักษณะนี้ ในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นสาม ตอนนี้ก็เป็นสาม อันนี้ก็เป็นสามเป็นสี่ก็จะเป็นเก้า ก็จะลดหลั่นกันไป ก็จะดูสวยขึ้นมาอีก ช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรั้วในสวนลักษณะนี้เพื่อให้ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบรับรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ แชร์เกี่ยวกับเรื่องการ ตกแต่งกิ่งของต้นวาสนาเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ